ซึ่งเขาบอกว่าเราถึงบอกว่าให้ชาวแก๊งบอกว่า ยุติการโหวต
คือต้องบอกแบบนี้ว่าฝนอาจจะตัดสินใจเร็วไปเพราะด้วยจากที่เราแบบว่าหุย ก่อนขึ้นเวทีเราเช็คกับทางทีมงานหลังบ้านว่าโอเคหน้าเว็บไซต์เราติดใช่ไหมเราก็แบบโอเคเตรียมสวยเต็มที่เลยล่ะคุณพี่ขาเตรียมสวยเต็มที่แต่ความผิดหวังของแบบชะนีน้อยหอยสังอะคุณแม่กระเทยก็ต้องเข้าใจนะคะว่าแบบเราอาจจะตัดสินใจเร็วเกินไปอันนี้ก็คือต้องขอโทษด้วยแต่ว่าตอนนี้ฝนยังไม่ได้ทราบรายละเอียดนะคะเพราะว่าอย่างที่พี่ๆเห็นฝนเพิ่งถึงโรงแรมเนาะแล้วก็มีการคุยกับพี่ปอนแล้วหลังบ้านพี่ปอนก็บอกว่ามันไม่ใช่นะน้องฝนมันมี3ช่องทางเนาะมีหน้าเว็บไซต์แล้วก็มีช่องทางไลน์แล้วก็มีช่องทางหน้างานด้วยใช่ไหมคะซึ่งตรงนี้รายละเอียดต่างๆคนยังไม่ทราบหรอกแต่ผลจะออกมาเป็นยังไงฝนน้ำใจนักกีฬาอยู่แหละใจฝนมันแบบได้อยู่แล้วค่ะคือยอมรับทุกคำตัดสินเลยแต่เพียงแค่ว่าขอให้มันชัดเจนจุดมุ่งหมายของฝนที่โพสต์อาจจะเป็นเพราะว่าฝนคิดน้อยไปก็เลยโพสต์ไวไปหน่อยอันนี้ก็คือต้องขอโทษทางทีมงานภูเก็ตขอโทษพี่ปอนแล้วก็ขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้แต่ขออย่าแบบเอาไปดราม่าแบบบางคนแบบด่าฝนแรงมากเลยว่าแบบหมาจนต่อไม่ตกไม่เข้ารอบแล้วโวยวายอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะพี่ปอนเพิ่งมาเห็นไหมคะเรายังไม่ได้คุยกันเลยนะคะนั่นแหละ
คือตอนที่เราโพสต์ออกไปอะค่ะมันก็ค่อนข้างแรงเนาะคือฟาดเลยว่าแบบถ้าล็อกไว้แล้วจะเปิดโหวตทำไม
ใช่ก็คือต้องบอกแบบนี้ว่า เวลามันอยู่ในเวทีที่มันมีตัวเกรงทุกคนมันก็จะพูดแบบเข้าหูเราและเราก็เข้าไปดูในผลโหวตเอ้ามันยังไม่ปิดโหวตทำไมประกาศผลโหวตแล้วอันนี้ในความคิดฝนนะในมุมของฝนคนเดียว เรายังเห็นว่าโอเคยังเหลือเวลาโหวตอีกประมาณ40นาทีแต่ทำไมประกาศผลโหวตแล้วณตอนนั้นคือการจะประกาศผลโหวตคนที่เข้ารอบมันควรจะปิดโหวตทุกช่องทางแล้วค่อยรวมคะแนนแล้วค่อยประกาศถูกไหมคะแต่ตอนที่เราเข้าไปดูอ่ะมันยังไม่ปิดโหวตเลยแล้วก็ประกาศเลยมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันอะไรอ่ะคือมันควรจะแบบแล้วไม่ถึง2นาทีโพสต์รูปคนเข้ารอบ22คนมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะ มันเรียงมาแล้วหรอหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่นั้นเองคือฝนเป็นคนชัดเจนทุกอย่างมีหลักฐานถ้าบอกว่าฝนแบบไม่มีสมองเลยมาแบบโพสต์ฟาดคือฝนมีหลักฐานค่ะคือถ้าเกิดจะให้ลง detail เลยมันก็หลักฐานก็มีจริงๆอยู่แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราตัดสินใจไวไปซึ่งฝนไม่ได้แบบอยากมีปัญหาตรงนี้เลยนะคือเราเป็นคนชัดเจนนะคะพี่ฝนก็เป็นคนตรงถ้าพี่รู้จักฝนหรือตามฝนมาฝนไม่ได้มีปัญหากับใครเลยนะคะก็อยากให้แบบเห็นใจกันหน่อยแบบบางทีคำพูดคำจามันก็เกินไปอ่ะชีวิตฝนมันมีอะไรมากกว่านี้มากๆเลยแล้วก็ฝนไม่อยากให้มันรุนแรงจนถึงขั้นแบบโอ้โห ด่าพ่อล่อแม่มันก็เกินไปอ่ะนะคะก็ขอพอเบากันนิดนึง
คือในอีกมุมหนึ่งก็คือคนก็มองว่าแบบมันไม่ใช่แค่เราที่โหวตคนอื่นเขาก็โหวตเหมือนกันฉะนั้นคะแนนมันก็อาจจะแบบมี
นะคะขอโทษจริงๆ ใช่ ใช่ ปิดกันได้เข้าใจ
แซงกัน มีแซงกันแบบนาทีสุดท้ายอะไรแบบ
ใช่ก็ฝนถึงบอกไงว่าอาจจะเป็นความผิดพลาดของฝนที่ฝนตัดสินใจไวเกินไปอันนี้ก็คือต้องขอโทษพี่ๆในกลุ่มนะคะแม่ๆกระเทยแฟนคลับนางงามทุกคนเลยอันนี้เราตัดสินใจพลาดไปจริงๆที่เราโพสต์ไปแบบนั้นด้วยความที่ว่า เราขึ้นไปด้วยความมั่นใจอะเนาะเพราะเราเช็คหลังบ้านแล้วน้องแชนบอกว่ายังไม่หลุดพี่ถ้าหลุดหนูจะเติมยอดเข้าไปอีกจะทุ่มเลยจะทุ่มเลยเพราะว่าเราเตรียมไว้แล้วจะเตรียมทุ่มเรามีคนเตรียมทุ่มให้เราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางบ้านสามีอ่ะต้องบอกเงี้ยเขาก็เตรียมทุ่มให้อะไรเงี้ยแต่เราก็มีความรู้สึกว่าโอเคมันก็แบบแอบน้อยๆเนาะมันก็มีหลายชื่อหลายคนที่แบบติด top 5แต่ว่าก็ไม่เข้าคือเราพูดถึง top 22เนาะแล้วก็เขาจะเลือก5คนจาก top โหวตใช่เราไม่ได้หมายถึงว่า1คนนะเราหมายถึงว่ารอบ
อ่า
top 22แล้วเลือก5คนมันก็จะมี top 5คนที่มีคะแนนแต่ก็ไม่ได้เข้าเหมือนกันกับเราแต่เขาก็ไม่ได้โพสต์ไงแต่ฝนเลือกที่จะโพสต์ไงมันก็ผิดที่ฝนเองอันนี้ขอรับจบ อยากด่าว่าแบบอะไรก็ได้แต่ว่าต้องบอกแบบนี้ว่าไม่ได้โวยวายที่ไม่ได้เข้ารอบหรือว่าไม่ได้โวยวายเหมือนหมาจนตอกคือไม่ใช่แบบนั้นคือเราแค่เป็นต้องการความชัดเจนแค่นั้นเองค่ะ
พอไปคุยไปเคลียร์แล้วเราได้คำตอบ
ใช่ ย
ยังไงบ้างเราเคลียร์ยัง
ังก็คือ เหมือนคุยกับพี่ปอนแล้วยังคุยกันไม่จบแล้วฝนก็เพิ่งถึงโรงแรมแล้วพี่ปอนก็เพิ่งถึงเหมือนกันอาจจะต้องรอเนี่ยค่ะพี่ปอนอาจจะต้องคุยกับฝนอยู่แต่ว่าก็ได้มีการขอโทษไปแล้วว่าแบบ เราโพสต์ไวไปตัดสินใจพลาดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะพี่ปอนคือฝนก็รู้จักกับพี่ปอนมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว <laughs> เราก็แบบเราก็รู้จักกันแต่ฝนแค่ เขาเรียกอะไรหนักปากไปนิดนึงแล้วก็มือไวไปหน่อยโพสต์ไวไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าเกิดพี่ณวัฒน์อยากจะคุยอยากจะเคลียร์กับเราตรงนี้ด้วยเราจะยังไงคะ
ได้เลยค่ะ คือจริงๆอ่ะฝนสามารถคุยได้เลย เพราะอย่างที่ฝนบอกว่าฝนเป็นคนชัดเจน แล้วฝนก็เป็นคนที่ ถ้าให้พูดความจริงพูด10 ครั้งมันเหมือนเดิม แล้วเรามีหลักฐานค่ะ เป็นเวลาเราอัดหน้าจอไว้เลย เวลาที่เราอัดไว้เนี่ย สามทุ่ม สามสิบเก้ายังไม่ปิดโหวตเลยนะคะ ฝนก็ยังอัดหน้าจอไว้อยู่ว่าเราก็ยังขึ้น แล้วเราลองเติมเงินเข้าไปเพิ่มในช่วงเวลานั้นว่าคะแนนมัน real time ไหม คะแนนมันก็ขึ้น real time จริงๆอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดมันแบบอาจจะมีช่องทางอื่นมาเสริม ฝนยอมรับทุกคำตัดสินเลยค่ะ เพียงแค่ว่าโอเค ให้มันชัดเจนแค่นั้นเลยค่ะ พี่จบเลยไม่มีปัญหา
ผลอย่างกรณีที่เราเข้าไปตอบคอมเมนต์อื่นๆที่คนเข้ามาคอมเมนต์ใน status เราอย่าง
เรื่องอุบาทยังมีอีกเยอะ
อ่าใช
มันมี่หลายเรื่องมากเลย คือมันแบบมันเป็นเรื่องแบบ feel ผู้หญิงอะค่ะ ที่บางคนเขาจะหาว่าแบบ มีคนเล่นของ มีนางลงนางรูปอะไรเงี้ย ซึ่งเราอะมองว่ามันเป็นเรื่องแบบปี 2025 แล้ว ไม่อยากให้คนไปบูลลี่ หรือว่าไปจัดใครในกองว่าคนนั้นเป็นนางรูปคนนี้เป็น เพราะวันนี้มันมีคนมาบอกฝนเรื่องนี้ แล้วเราก็เลยบอกว่า เฮ้ย มันมีเรื่องนี้อยู่ในกองนางงามจริงๆ แต่ว่าการที่มาเก็บตัวหลายวัน หลายคนป่วยอะ มันก็ควรจะเป็นเรื่องปกติไหม เพราะเราพักผ่อนน้อย แต่มันก็จะมีคนสร้างกระแสว่า แต่ไม่ใช่ฝนนะ แต่มีคนมาบอกฝน แต่เราก็แค่มีความรู้สึกว่าสงสารคนที่เขาโดน แค่นั้นเองค่ะ จริงๆ คนเอาไปตีความไปแบบเยอะแยะมากมาย คือเราต้องบอกแบบนี้ว่าเวลาเราเมาส์กันอะ เวลากระเทยหรือผู้หญิงเมาส์กันอะ มันจะเป็นคำคอมเมนต์อย่างนี้อยู่แล้ว หรือถ้าเกิดใครไปดูคอมเมนต์กับฝน หรือว่าไปดูไลฟ์สดฝน จริตของฝนมันเป็นอย่างนี้พี่ เวลาพูดมันก็คือเหมือนเป็นเรื่องปกติของฝนไปแล้วอะค่ะ แต่คนก็ไปตีความแบบด่าใหญ่โตเรียกฝนจิกหัวอีนู่นอีนี่มันอย่างนั้นอย่างนี้
อ่า
คือเราต้องบอกแบบนี้ว่าไม่ได้รู้จักกัน คือที่ฝนคุยอ่ะก็คือคนที่ฝนรู้จักไงเราถึงสามารถแบบคุยเป็นตัวเองได้แต่อันเนี้ยคนไม่รู้จักฝนน่ะบางทีก็ใจเย็นนิดนึงนะคะฟังกันว่า
เออ
ค่ะ
ตอนนี้เรื่องมันเริ่มจะแบบก็ค่อนข้างจะ
รุนแร
รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
ง
มันจะมีผลกระทบกับเราในการประกวดอีกไม่กี่รอบที่จะเกิดขึ้นไหม
จริงๆถามว่ามีผลกระทบไหมฝนต้องบอกแบบนี้ว่าฝนมั่นใจในองค์กรแล้วฝนก็มั่นใจในความถูกต้องแล้วฝนก็มั่นใจในความเป็นผู้ใหญ่ของบอสหลายๆคนที่ตามบอสมาก็จะรู้ว่าบอสเป็นคนที่แบบ
รอบที่เหลือ
เขาเป็นผู้ใหญ่อะค่ะเขาทำบริษัทมหาชนขนาดนี้เรื่องแค่นี้ถ้าเกิดเราได้เคลียร์ได้อธิบายฝนว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่ามันไม่ได้ส่งผลว่าฝนแบบทำตัวน่าเกลียดไปแบบแกล้งคนนั้นคนนี้คือมันไม่ใช่เรื่องแบบนั้นไงมันแค่เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันเล็กน้อยอะค่ะก็ไม่ได้กังวลอะไร
เพราะว่าสิ่งที่เราโพสต์ก็ต้องยอมรับว่ามันก็ค่อนข้างแรงอะนะข้อความมันก็ discredit กองประกวด
ใช่
เลยแหละอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเข้าใจ ก็อย่างที่บอกไปค่ะฝนอาจจะตัดสินใจไวไปหน่อยแล้วจริงๆอ่ะการโพสต์แบบเนี้ยมันไม่ได้แค่ฝนโพสต์ไง มันมีเพจหลายเพจกลุ่มนางงามหลายคนเขาก็พูดกันแบบนี้ซึ่งถ้าบอกว่าฝน discredit แปลว่าในแก๊งนางงามทุกคนคือ discredit บริษัทหมดเลยเหรอคือก็ไม่ใช่ไงคะก็คือต้องบอกแบบนี้ว่าอย่างที่บอกก็ต้องขอโทษด้วย
อันนี้เราจะมีการชี้แจงทางพื้นที่ส่วนตัวเราไหมว่าแบบ
จริงๆฝนคิดว่าถ้ามันรุนแรงถึงขั้นแบบคนมาด่าพ่อล่อแม่กันเยอะก็อาจจะอัดคลิปลงแต่ว่าเดี๋ยวฝนขอปรึกษาทางบอสณวัฒน์ก่อนปรึกษาทางทีมพี่ๆก่อนว่าควรจะทำยังไงค่ะเพราะว่าอันนี้คือเราก็ไม่เคยเหมือนกันเนาะวงการนางงามมันก็น่ากลัวเนาะแฟนดอมต่างๆที่เขาแบบ ไม่ได้รักเราอ่ะเขาพร้อมที่จะด่าเราเต็มที่เลยอะไรเงี้ยบางทีมันก็ไม่ได้เกี่ยวกันเลย <laughs> ก็มารุมด่ากันนะคะเข้าใจได้อยู่แต่ขอคุยกับบอสก่อนค่ะว่าจะยังไง